วันนี้เราจะมาปั่นกล้วยหอมที่เราไหว้กันเนาะกับน้ำผลไม้ ดูซิรสชาติจะเป็นยังไง มาลองกันดูนะ ก่อนอื่น เราต้องกล้วยหอมก่อนนะ อันนี้ฟิตแล้วนะโอ้มันแข็งมาก จะปั่นเข้าหรือเปล่า เอิ่มแล้วก็นี่น้ำผลไม้ ครั้งแรกเหมือนกันนะเมนูเนี้ย อยากลองดูว่าจะสดชื่นไหม วันนี้ร้อนมากเลย ชึบอืม กล้วยสองลูก เราฟิตเอาไว้ ปิดฝาจ้า ปิดแน่ๆนะ เดี๋ยวหก หกนี่งานมาเลยโอ้มันเป็นสมูทตี้เลยอะเอาอีก เอาอีกโอ้มันได้อยู่นะ ชิมก่อน โอ้ยเหนียวอืม พอเลยอะอร่อย สมูทตี้กล้วยปั่น น้ำผลไม้มันคือน้ำอะไรเนี่ย น้ำผลไม้รวมพวกแครอทบีทรูทส้มองุ่น อร่อยลงตัวอยู่นะ สองลูกหนึ่งกล่อง ได้สองแก้วแฮะ พอกินหรือเปล่าไม่รู้ เป็นสมูทตี้ข้นๆเลยเห็นว่าอืมชื่นใจเป็นกลิ่นน้ำผลไม้ไปด้วยแล้วก็หอมกล้วยอร่อยอยู่นะ ชื่นใจ น่าจะอิ่มด้วย หรืออาจจะไม่อิ่ม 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 แต่หอมได้อยู่อะไม่ต้องใส่น้ำแข็งเลย เจ้มก้น ลองเอาไปทำกินดูนะ แต่อย่าลืมแช่กล้วย แช่กล้วยใส่ช่องฟิตด้วยนะ
ก็ผสมสตรอเบอรี่เหรอ
ชิม ชิมดูซิอร่อยปะไม่มีสตรอเบอรี่เลย ให้ทายว่ามีอะไรมั่ง
กล้วย
สมูทตี้ มีกล้วยแล้วมีอะไรอีก
มีนม
ไม่มี
น้ำแดง
ไม่มี
ก็อย่างเดียว
แตงโม กล้วยอย่างเดียวจะเป็นสีนี้ได้ไง
เออแตงโม
กล้วยแล้วก็น้ำผลไม้ของ กล่องกล่องอยู่ในตู้เย็นอะ
อ๋อ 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 สีม่วงๆอ่ะ
เออชิมดูซิอร่อยปะให้กล่องชิมดูก่อนซิอร่อยไหมสมูทตี้ผลไม้
ชิมดูอร่อยนะ
อืม
กล้วยกล้วย
กล้วยกล้วย กล้วยหอม หอมไหม หอมไหมลองชิมดิ
แต่กลิ่นมันมันเปรี้ยวๆใช่ไหม
ไม่มันต้องกิน ไม่เปรี้ยวหรอก
ใช้ได้อร่อยใช้ได้อร่อยใช้ได้อร่อย
สมูทตี้ไม่ต้องใส่น้ำแข็งเลย
กินแล้วกินลิ้นจี่
มันเป็น
น้ำลิ้นจี่ป่ะ
เออมันเป็น
อร่อยดิ
แครอทบีทรูท ส้มองุ่น มันเป็นน้ำผลไม้รวม อร่อยให้กี่ให้กี่คะแนน เต็มสิบ
สิบ
โอ้โห
เต็มสิบไม่อร่อยดิ
ปิ่นให้กี่คะแนน เนี่ยแทน
ไม่ถึงเท่าไหร่
แทนไอติมไง เต็มสิบไง
หนึ่งร้อยถ้าเป็นไอติม
ว้าวเต็มสิบให้หนึ่งร้อยเกินไป
ถ้าแช่แข็งนะหนูให้หนึ่งล้าน
อันนี้แม่ปั่นได้พักหนึ่งแล้วถึงมา
อร่อย
ให้กี่คะแนนปิ่น
เต็มสิบก็ได้
เอ้ยแทนไอติมได้ปะ
ได้
ยกนิ้วให้หน่อย <laughs>